สวัสดีครับ มิตรสหายนะครับทุกท่านนะครับ เอ่อผมวสุมหานะครับ วันนี้ก็ เอ่ออยู่ที่ห้องเสื้อผ้าโฮมสตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ตื่นนอนเมื่อเช้านะครับ ขึ้นมาแต่งเพลงเพลงหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยเมื่อวานนี้ไป กินข้าวที่ร้านโคกไม้ไทยลาวนะครับแล้วแม่น่ะแม่น้องคลอยนะแม่หมาน้อยนะครับเอ่อภรรยาผมได้ เอ่อแนะนำขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าเออน่าจะร้องเพลงลง ถ้าชอบร้องเพลงน่าจะร้องเพลงลง TikTok เล่น TikTok ดูนะครับ นะครับ ผมก็มี TikTok อยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงอะไรนะครับนานๆจะลงคลิปทีก็เลยว่า เออเออน่าสนใจดี นะครับตื่นเมื่อเช้านี่ก็เลย ก็นอนคิดทั้งคืนว่าเอ๊ะจะร้องเพลงแบบไหนดีลง TikTok มันน่าจะเป็นเพลงใหม่ดีกว่า เพราะว่าเพลงเก่าเราคงร้องสู้นักร้องที่เขาร้องต้นฉบับไม่ได้นะครับ ถ้าไป cover ต่างๆนะครับ ก็เลย แต่งเพลงใหม่เอาไว้เป็นเพลงที่สำหรับเล่นใน TikTok เลยดีกว่านะครับ ก็เลยขึ้นมาลองนั่งเขียนเพลงดูเมื่อเช้า นะครับก็จบไปละเพลงหนึ่งเขียนประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จบแล้วเป็นเพลง เอ่อสนุกสนุกนะครับป้งชึ่งป้งชึ่งสบายๆนะครับ ก็เลยไม่กดดันอะไรแล้วก็เขียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะครับ เขียนเสร็จเมื่อกี้ก็ขึ้นมาข้างบนบ้าน นะครับ เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ แล้วก็ เปิดเครื่องทำเพลงนะครับ เปิดเครื่องทำเพลงนะครับ เพื่อจะมาทำต่อเลยนะครับ เขียนเสร็จ ครึ่งชั่วโมงข้างล่างขึ้นมาทำต่อที่นี่เลยนะครับ อันนี้เอ่อกำลังจะเอ่อตั้ง track กลองตอนนี้นะครับ ตั้ง track กลอง วันนี้ก็คงจะร้องไกด์ไว้ตั้ง track กลอง แล้วก็ ดีดกีตาร์คอร์ดไว้นะครับนะครับ แล้วก็ arrange โครง คร่าวๆของเพลงไว้นะครับ ว่ามันจะสนุกได้ยังไงในการที่จะเราจะเอาเพลงไป เอ่อลงใน TikTok หรือไปร้องเล่นใน TikTok ในเวลา อ่ากำหนดของ TikTok ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำจากแม่หมาน้อยนะครับภรรยาผมแฟนผมนะครับ แนะนำมา หาเพลงมาลง เล่น TikTok ดีกว่านะครับแกบอกว่าถ้าไม่เอ่อแฟนผมว่าถ้าไม่เข้าใจเลยมาก ก็ถามลูกนะครับ ถามให้หมาน้อยดูว่าเล่นยังไง TikTok ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะทำเพลงก่อนให้เสร็จก่อนแล้วก็ นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นยังไงเวลาเอาไปลองเล่น TikTok ก็ค่อยมาว่ากันนะครับ คงจะมีคน ดูอยู่มั้งครับ หลักเอ่อร้อยนะครับ นะครับ ถ้าโชคดีหน่อยก็คงเป็นหลักพันเนาะ นะครับ แต่ว่าเป็นเพลงสนุกสนุกแหละนะครับทำเหมือน เหมือนเพลงเอาไว้ให้เด็กอนุบาลร้องเล่นๆนะครับ ไม่ไม่ได้ เอ่อจังหวะเป็นจังหวะของเพลงทำนองเพลงเป็นประมาณนั้นนะครับ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพลงอะไรที่แบบ อ่าต้องจริงจังซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็รอฟังนะครับเอ่อเพลง สำหรับลง TikTok นะครับสำหรับเล่น TikTok ของผมวัสดุหารนะครับ ขอบคุณครับ